เปิด นั่นเองวู้ว้าวว้าว วันนี้เราอยู่แมพ ที่ชื่อว่า อะไรก็ไม่รู้อ่ะ3 2 1 Let's to go อวกาศ <laughs> ก็คือผมดูข้างๆนะครับผมดูมาจากพิกาชานะ เดี๋ยวก็คืออย่างแรกให้เรามาเก็บตรงนี้เชื้อน้ำมันนั่นเอง เชื้อน้ำมันที่ผมเห็นน่าจะเป็นแบบไงพวกลงพวกแร่นี่ปะ อันเนี้ยแร่อะไรนะแร่หิมะเหรอหรือเกล็ดหิมะสักอย่างนี่แหละ น่าจะใช่แหละมั้ง เฮ้ยดูไม่ออกอ่ะ ก็นั่นแหละหิมะนั่นแหละไม่เป็นไร เดี๋ยวจะแล้วก็ถ้าเราเก็บเชื้อเพลิงนี้เสร็จ ให้เรากลับบ้านตัวเองนะครับ กลับบ้านตัวเองเสร็จ นี่ทางนี้ เพิ่มเชื้อเพลิงไปเพิ่มไปอีก ถ้าเราอยากบินแล้วนะกดตรงนี้ไป กดแล้วให้เรามานั่งยานตัวเองครับ แล้วก็ดูสิ่งมหัศจรรย์ที่คุณกำลังจะเห็นครับดูนะ ไปเยอะ แค่นี้แหละครับ แค่นี้แหละ มีแค่นี้แหละ <laughs> คือทั้งหมดมีแค่นี้แหละทุกคนมันจะทำยังไงได้ โอ้โห ผมก็ยังงงเลย ทำมาเพื่ออะไร ทำเพื่ออะไรเนี่ย ผมยังงงเลย ตอนนี้ผมเก็บเชื้อเพลิงได้ทั้งหมด50แล้วอ่ะ อันนี้บินนักบินอวกาศ ซื้อเครื่องดูด มา เดี๋ยวตัดตอนที่ถึงครบนะครับ มานั่นแหละ เอาไป เครื่องดิ ผม50แล้วทุกคนมาไหนลองดูดิอันหนึ่ง reset นี่แบบ อะไรกูไม่ได้มากดกูจะ reset เอ้าเนี่ยผม reset ไม่ได้วะ กดปุ่มแม่งเลย มาไหน50แค่เพียง50ก็ไปไหนได้บ้าง โอเคขึ้นละ เอามาดูกัน30 29 27 11โอ้โหหมดแล้ว โอ้กูจะมานั่งปั๊มให้ท่านผู้ชมดูเลย เพื่อนั่งปั๊มแล้ว เนี่ย สัก200เลยอะ เพื่อมันไปถึงนะ300เลย โอเค เงียบงันว่าไข่ปลา เป็นจังได ที่ร้อนมาเลย ว่าสองเราออกเดินทาง แวบ ช้า ว่าไข่ปลา เป็นยังไง ใจ ตัวเอง เงียบ200ได้มั้ง มาทุกคนมา ตรงนี้ว่า200จะได้เป้าจะได้เป้าแค่200มันจะถึงเป้าจะถึงเป้าจบแม่งเลยจบคลิปไปเลย โอเคไหมครับ ไป ไอ้นั่งจังหวะนี้ซูมใกล้ๆเหมือนไปจริงๆเอ๊ะ3 2 1ปุ๊ช จังหวะนี้โอ้โห นักบินอวกาศ จังหวะนี้โอ้โห ทำการสู่เลยก้อนเมฆแล้วนะครับ โอ้โหเลยแล้วเลยแล้วจังหวะนี้ไปอีกนะครับ จะถึงไหมครับโอเคไม่ถึงแน่นอน แต่ไปสุดก่อนจะได้เงินนะ โอเค สุดละ ได้เงิน โอ้ 400 โอเค ถือว่าเยอะอยู่ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราเล่นด่านปรากฏแล้วตัดจบคลิปเลยนะทุกคน ผมก็ดูก่อนว่าจะได้เปล่า ไปยากไหมอะ ยากอยู่เลยมั้ง เออ ฮึบ เฮ้ย อ้าว เฮ้ย มันกดกระโดดสองครั้งได้นี่หว่า ไม่เสียเลยว่ะ เฮ้ย ก้อนเมฆ โอ้โห ยิ้มแฉ่งเลย กดรับของขวัญ อะไรอะ เย้ 1,000 แล้ว 1,000 แล้ว กลับไปบ้านดีกว่า เรามีตังค์ 1,000 แล้ว โอเค นี่แหละครับทุกคน ตัวเกมมีแค่นี้แหละครับ ก็ได้ตัดจบไปแล้วผม ขอโทษทีครับที่ทำคลิปนาน ก็ประมาณสักติดการเรียนหรือติดการบ้านนี่แหละ ไม่ก็ไปเล่นแอปอันนึงที่แบบไปหาสาวนะ ไปหาสาวนะ โอเค ก็บ๊ายบายกันนะครับ บ๊ายบาย